同学们好，今天我们来学习中文吧。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาจีนของเราสุยานะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะเราจะมาเขียนวันที่ภาษาจีนกันนะคะอ่าเราก็เคยสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวันที่นะคะ แต่วันนี้เราจะมาเขียนเป็นวันที่เป็นประโยคเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนค่ะะ ให้นักเรียนทุกคนออกเสียงตามหลักสูตรนะคะ จินเทียน จินเทียน วันนี้ หมิงเทียน หมิงเทียน พรุ่งนี้ เหนียน เหนียน ปี จินเหนียน จินเหนียน ปีนี้ 月月 เดือน 七月七月 กรกฎาคม 八月八月 สิงหาคม 九月九月 กันยายน 十月十月 ตุลาคม 十一月十一月 พฤศจิกายน 十二月十二月 ธันวาคม ทีนี้มาดูเกี่ยวกับวันที่นะคะ 五号五号 วันที่ห้า 二十四号二十四号 วันที่ยี่สิบสี่ 十号十号 วันที่สิบ 十六号十六号 วันที่สิบหก 十三号十三号 วันที่สิบสาม 二十九号二十九号 วันที่ยี่สิบเก้า 二十号二十号 วันที่ยี่สิบ 三十一号三十一号 วันที่สามสิบเอ็ด รูปแบบการเขียนวันที่ของจีนนะคะ ก็คือเราจะเริ่มที่ปี เดือน วันที่นะคะ ภาษาจีนเราก็จะออกเสียงว่าเหนียน ตามด้วยเย่แล้วก็ตามด้วยห้าวนั่นเองนะคะ ตัวอย่างการเขียนมาดูที่ตัวอย่างแรกนะคะ สองศูนย์สองหนึ่ง เหนียน อ่ะ สองศูนย์สองหนึ่ง ก็คือเป็นคริสตศักราชของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ เวลาเราเขียนเป็นภาษาจีนให้เราใช้เป็นคศนะคะ หรือคริสตศักราชนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น อ่า สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ตามด้วยเหนียนนะคะ ต่อมาเป็นเดือนนะคะ อ่า เดือนเราซื้อใช้เป็นเดือนสิงหาก็คือปาเย่นะคะ อ่า ทีนี้วันที่เราซื้อใช้เป็นวันที่สามสิบ อ่า เราก็จะได้ว่าซานฉือเฮานั่นเองนะคะ อ่า แต่เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขได้เหมือนกันนะคะ ก็คือ สองศูนย์สองหนึ่ง เหนียน อ่า แล้วก็ใส่เลขแปดก็คือปาเย่ อ่า แล้วก็ใส่เลขสามสิบก็คือ ซานฉือเฮานั่นเองนะคะ วันที่สามสิบ อ่า เวลาเรามาแปลเป็นวันที่ของไทย เราก็จะได้ว่าวันที่สามสิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ เวลาเรามาแปล เรามาแปลเป็นพศนะคะ แต่เวลาเราจะนำไปเขียนเป็นวันที่ของจีน เราต้องใช้เป็นคศหรือคริสตศักราชนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าเราซื้อบอกว่าวันที่หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะได้คริสตศักราชที่ว่า สองศูนย์สองศูนย์ เหนียน อ่า อย่าลืมใส่คำว่าเหนียนนะคะ ต้องใส่ตลอดนะคะ เพราะว่าเหนียนจะแปลว่าปี อ่า เดือนตุลาคม ภาษาจีนเราก็ออกเสียงว่า 十月อ่า วันที่หนึ่งก็คือ อีห้าวนั่นเองนะคะ อ่า ถ้าเราจะเขียนแบบตัวเลข เราก็ใส่ตัวเลขไปเลย สองศูนย์สองศูนย์ เหนียน อ่า แล้วก็ใส่เลขสิบ เลขสิบ ก็คือเดือนที่สิบ เดือนตุลาคม 十月นั่นเองนะคะ แล้วก็วันที่หนึ่งก็คือ อีห้าวนั่นเอง อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าให้นักเรียนเขียนวันที่ห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่า เปลี่ยนพศแล้วใช่ไหมคะ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็จะได้ว่า สองศูนย์สองหนึ่ง เหนียน เดือนตุลาคม ภาษาจีน 十月วันที่ห้าก็ อู่ห้าว อ่า เขียนเป็นตัวเลขก็แค่เปลี่ยนเป็นตัวเลขเท่านั้นนะคะ สองศูนย์สองหนึ่ง เหนียน อ่ะ แล้วก็ใส่เลขสิบ เพราะว่าเดือนตุลาอยู่เดือนที่สิบนะคะ ก็คือ 十月วันที่ห้าก็ อู่ห้าวนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนวันที่ของจีนไปนะคะ เด็กๆทุกคนอย่าลืมไปฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ลาไปก่อนนะคะเสียเคยทงชิมันใจเจียน